สวัสดีครับ Tamago ครับ ในคลิปเนี่ยเราก็อยู่กันกับเกม Shadowverse World Beyond โดยที่มันจะเป็นคลิป Deck Showcase ครับ deck ที่ผมจะ showcase ในคลิปเนี่ยมันคือ deck Midrange Royal ตรงหน้าเนี่ยเนาะเป็น deck ที่ผมเล่นมาตั้งแต่เมื่อวานตอนที่เกมเปิดให้บริการ แล้วก็ณตอนเนี่ยไต่มาจนถึง rank B0 แล้ว B0 ก็คือ rank ที่มันอยู่ช่วงประมาณเนี่ย ครับกลางๆแล้วอีกประมาณ 2 ช่วงใหญ่ก็ขึ้น Master ได้แล้ว ครับ นั่นแหละ ก็เป็น deck ที่ณตอนเนี้ย ผมเล่นได้ deck เดียวนะ จริงๆจะทำ Face Dragon ด้วย แต่ว่าFace Dragon ยังขาดการ์ดอยู่ครับ ก็ มาดูตัว Midrange Royal กันเนาะ Midrange Royal เนี่ยมันเป็น deck ประมาณไหนอะไรยังไง คือมันเป็น deck แนว tempo ปูบอร์ดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยผ่านเกม Hearthstone มาเนี่ย ผมอยากให้คุณนึกถึงคลาส Paladin อะวิธีเล่นคล้ายๆกับ Paladin เลยครับปูบอร์ดแล้วแบบเล่นการ์ด value สูงๆ tempo หนักๆอะไรแบบเนี้ยเนาะครับ นั่นแหละ ใน deck เนี่ยก็จะมีการ์ดช่วยปูบอร์ดอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 8 ใบครับในการช่วยปูบอร์ดอะเนาะ บางใบก็แบบ summon 3ตัว summon 5ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ พอเราปูบอร์ดไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าแบบเราบอร์ดนำเนี่ย เราก็จะมีการ์ดแบบ ไอ Iron Crown Majesty ที่สามารถที่จะ buff +1/+1 ให้ทั้งบอร์ดได้เนาะก็เสริม damage ไปครับ หรือว่าไอใบนี้ก็ได้ Zirconia Iron Crown Ward อันนี้ก็สามารถที่จะสั่ง EVO มัน แล้วก็ให้+1/+1 กับทั้งบอร์ดได้เนาะครับค่อนข้างดีครับค่อนข้างดี แล้วก็ไอใบปิดของ deck เนี่ยก็คือตัว Unbird ครับใบเนี่ยอันที่จริงมันควรจะใส่ 3 นะ แต่ว่านั่นแหละผม ยังเปิดไม่ได้ <laughs> ครับ แล้วก็ไม่มีน้ำยาพอที่จะ craft ใบที่ 3 มาด้วยครับก็เลยเล่น 2 ใบไปก่อน Unbird ทำอะไรได้ Unbird ก็เป็น cost 5 stat 35 ที่ มันมี storm ก็คือลงไปตีหน้าได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณเล่นเป็น Enhance 9เล่นเป็นร่าย9ไปเนี่ย มันจะมีเทคยิง3 damage ใส่บอร์ดของฝั่งตรงข้ามแบบ AOE ด้วยครับโดนทุกตัวครับ3 damage แบบโดนมอนทุกตัว แล้วก็ตัวมันจะได้ตีเบิลครับ <coughs> ถ้าเกิดว่าคุณจ่ายเม็ด EVO ให้มันเนี่ย ตอนที่มันมีตีเบิลอะเนาะมันก็จะ กลายเป็น stat 5 5 7 ที่สามารถตีเบิลได้ก็ 10 damage เนาะแล้วถ้าเกิดว่าคุณ super EVO ให้มันเนี่ย มันก็จะกลายเป็นstat 6 8 ครับที่นั่นแหละเนาะ12 damage ตอน turn 9ครับ เป็นใบที่ทำ damage ได้แรงที่สุดแล้วใน deck นี้ ครับ แล้วก็ มันจะมีใบที่ผมใส่มาคอย แงะบอร์ดตอน late game ด้วย แงะบอร์ดของฝั่งตรงข้ามอะเนาะคือ meta ในตอนเนี้ย มันเป็น meta ที่แบบ deck aggro มันเล่นค่อนข้างยากครับคือ aggro Royal น่ะมันก็พอเล่นได้แหละแต่ว่าแบบมันจะเจอ เนเมซิสเคลียร์บอร์ดจะเจอวิชหรือว่าบิชอปหรือว่า เอลฟ์อะไรพวกเนี้ยมัน trade board มันเคลียร์บอร์ดทิ้งได้ ค่อนข้างง่ายค่อนข้างไวอะเนาะก็เลย มันจะไม่ค่อยมีโอกาสให้แบบ deck aggro มันตั้งบอร์ดเท่าไหร่อะครับผมก็เลยเปลี่ยนมาเล่นเป็น midrange เนี่ยเนาะถ้าเกิดว่าเล่น aggro เนี่ยมันจะต้องใส่ไอ้การ์ดอย่าง Quick Blader แล้วก็ไอ้ตัว Luminous Commander ด้วยครับหรือว่าไอ้ตัว อันไหนนะ Ernesta เนาะครับแต่นั่นแหละ มันไม่ work ครับ <laughs> ผมเล่นเมื่อคืนแล้วมันไม่ work ก็เลย เล่นเล่นสภาพนี้สภาพ midrange เนี่ย ครับ ก็ใบที่คอย control board ให้เราได้เนี่ยในตอน late game อะเนาะก็จะมีตัว Waltz ครับ Waltz เนี่ยก็ร่าย3แล้วยิง5 damage ได้เนาะใส่หนึ่งตัวบนบอร์ดของฝั่งตรงข้ามครับเคลียร์ตัวใหญ่ของพวก deck Witch deck Bishop อะไรพวกนี้ได้เนาะ แล้วก็ อันนี้เอาไว้ต่อต้าน deck aggro ครับไอตัวอพอลโลตัวมันเนี่ยพอมันร่าย3ลงไปเนี่ยมันจะยิง AOE 1 damage ทั้งบอร์ดได้แล้วพอ EVO เนี่ยมันก็จะยิงได้อีกรอบหนึ่งอะเนาะค่อนข้างดีในการสู้กับ deck aggro ครับคือว่าตอนเจอ mirror match อะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็มีใบนี้ด้วยไอตัว Ignominious Samurai ที่ผมใส่มาเพื่อเคลียร์บอร์ดตัวใหญ่ๆของ deck พวก control อะ Dragon Witch Bishop อะไรพวกนั้นเนาะ ครับ คือตัวมันเนี่ยถ้าเกิดว่าไอ้คุณ super evo ได้เนี่ย ตอน late game มันจะมี Bane อะเนาะ Bane ก็คือ เวลามันไปโขกใครเนี่ยมันจะสั่งตายเลยอะครับมันจะทำลายทันทีครับ เป็นใบที่ดี แล้วก็ มันจะมีใบใหญ่อย่างเจโน่ที่ผมใส่มา3ใบเลยครับเจโน่เนี่ยเป็น7 776ที่มี rush แล้วก็มีตีเบิลแล้วก็ตอนที่มันสั่งตีเนี่ยมันจะเสก barrier ให้ตัวเองครับ barrier ก็คือ Divine Shield ใน Hearthstone ตัด damage ทุกอย่างให้เหลือศูนย์ ครับ เสก barrier ให้ตัวเองแล้วแบบเสก Knight ด้วยเสกไอ token stat 1-1เนี่ยเนาะครับ Trade board ตัวใหญ่ได้2ตัวแถมได้โทเค็น แถมเป็นการ trade ฟรีอีกค่อนข้างดีครับใช้สู้กับ deck control ได้ค่อนข้างดีแล้วก็อเมเลีย อันนี้ผมก็เอามากดดันบอร์ดฝั่งตรงข้ามตอนแบบ ไอ ตอน late game อะเนาะแล้วสามารถที่จะเคลียร์บอร์ดได้ด้วยครับคือ ไออมาเลียใบเนี้ยไอ Luxsteel Paladin เนี่ยมันมี fanfare ที่ลงมาแล้วจะเสก Steelclad Knight สี่ตัวลงบอร์ดไอ้1-2-2เนี่ยเนาะ <coughs> แล้วก็มันจะให้บวกหนึ่ง ไอ้บวกหนึ่งพลังโจมตีให้ rush แล้วก็ให้ ward ward ก็คือ taunt อ่ะให้ taunt กับไอ้พวกเนี้ย ทั้งสี่ตัวเลยที่มันเสกมาครับก็คือทั้งตั้งบอร์ดใหญ่กดดันฝั่งตรงข้ามตอน curve 8ได้แล้วก็ใช้เคลียร์บอร์ดได้ด้วยอะไรประมาณนั้นครับค่อนข้างดี ก็เลยใส่มานะแล้วก็ใบที่มันเป็น key สำคัญของ deck นี้ก็คือ Amelia Silver Captain ครับ เป็น 644 ที่แบบ มันมี fanfare ที่สามารถจะจั่ว Royal Follower 2 ตัวขึ้นมือได้ แล้ว re 3 mana basically ตอน curve 6 มันจะกลายเป็น3 mana จั่ว2แล้วก็มี text Super Evo ที่ มันจะให้ barrier กับทั้งบอร์ดอะ ให้ตัด damage เหลือศูนย์กับทั้งบอร์ดครับ ในตอนช่วง late game เนี่ยไอตัว Text Super Evo เนี่ยผมชอบเอามาเล่นคู่กับไอตัว Luminous Mage ไอ Luminous Magus เนี่ยเนาะคือตัวใบไล่5ใบเนี่ยตอน curve 8อ่ะคุณสามารถจะลงอเมเลียไปแล้วก็ลงใบนี้ตามไปแล้วเสก Steelclad Knight 3ตัวลงบอร์ด เออ สามตัวใช่ไหม เออสามตัวครับเสกสามตัวลงบอร์ดแล้วแบบไอตัวไอ Luminous Magus เนี่ยมันจะให้บอร์ดกับไอSteelclad Knight ด้วยครับให้ taunt กับไอพวกนั้นนะเนาะแล้วคุณก็ Super Evo ตอน curve 8ใส่บอร์ดที่ไอสองตัวเนี่ยมันคู่กันนะเนาะ ครับนั่นแหละแล้วก็ พวก deck อย่างเอลฟ์อะไรพวกเนี้ยมันจะเคลียร์ลำบากครับไอบอร์ดนั่นนะ เออเอลฟ์มัน trade board เก่งก็จริงแต่ว่าตอน late game เนี่ยประสิทธิภาพในการเคลียร์บอร์ดมันจะหายไปอะเนาะ จากการที่แบบมันใช้ไปตอนต้นเกมกลางเกมจนหมดแล้วอะไรประมาณนั้นครับก็เอาไว้สู้กับพวกเอลได้ดีไอ้ท่านี้ ก็ เดี๋ยวเรามาดู gameplay กันเนาะว่า deck เนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงโอเค ตอนนี้ก็เป็น
雨音は断罪の調べ。
Mirror Royal เนาะ
誇りを持って
ฝั่งเราได้เริ่มก่อนก็จริงแต่ว่า
その首を取
ฝั่งเขาเนี่ยที่เริ่มหลังเนี่ย มันก็สามารถที่จะเอา value ของการ์ดอะ มาข่มเราได้เหมือนกันนะเนาะ เออคือเริ่มหลังภาคเนี่ยมันมีทั้งเม็ด mana ฟรีแล้วก็ เม็ดอีโว ที่ได้ใช้ก่อนเนี่ย คนเริ่มก่อนเสียเปรียบนะภาคเนี่ย <laughs> บอกเลย
直進以外はお断り。
ถ้าเกิดว่าแบบ ไม่สามารถนำ tempo ได้ แบบขาดขาดอะ
まっすぐに。道がない。
โอเคอันนี้เคลียร์บอร์ดไป
恐怖すらも癒します。回復を。
ตัวนี้น่าจะปล่อยได้
恐怖すらも癒します。回復を。
อืม เอาอันนี้ออก
倒れるわけには。
ครับ <coughs> turn นี้ก็ Quick Blader เนาะ2-2 trade 2-2ไหมหรือตีหน้า
倒れるわけには。
ไม่ตีหน้าแต่ trade ตัวนั้นแฮะ งั้นก็เซอร์โคเนีย
面をかぶるは王たる騎士。
懺悔なさい。
決断。
平和を勝ち取る。
愚かしい。
一気に攻める。我が身を糧に。
อืม ยังไงต่อ
私の
โอเค
負けです。
เขายอมแพ้เลยเนาะเออ tempo มันนำอะ tempo ฝั่งเราอะ
罪は
อืม
裁かれました。
Dragon เราได้เริ่มหลัง อืม
雨音は断罪の調べ。
Dragon เหรอ
血もたぎる。
เก็บลูมินัสแลนเซอร์แล้วกัน โอเคอันเบิร์ด เอ่อ turn แรกผมกด coin เลยดีกว่า
怖いやつは下がってな。
อืม
ついてこい。
กดดันเข้าไป
こら、火を吹かない。
โอ้ เขาเป็น Face Dragon หรือเปล่าเนี่ย
直進以外はお断り。
ทำไมมีตัวนี้ด้วย trade อันนี้แล้วกัน
貫くぜ。寝かせて。
แกม อันนี้ก็น่าจะตีหน้าเนาะ เพราะว่าเนี่ย trade ไม่ตาย
貫くぜ。まっすぐに。
แล้วก็ลูมินัสแลนเซอร์ไป
怖いやつは下がってな。ついてこい。
หวังว่าจะไม่โดนเคลียร์นะ โอเค มี ramp
こら、火を吹かない。
trade ไหม trade โอเค ถ้างั้นเข้า turn เรา เซอร์โคเนียแล้วกัน
面をかぶるは王たる騎士。
buff ไป
懺悔なさい。
決断。愚かしい。
ついて貫くぜ。寝かせて。まっすぐに
อืม
貫くぜ。
โอเค โอ้เขา7 mana เลยแฮะ
地上は敬いが全く。
เขาได้ ramp ตั้ง 2ทีใช่ปะ อันนี้ก็ ramp รอบ3
リンゴンリンゴン。
遅い。
ดิ้งดองดิ้งดอง
鐘の音を届けるよ。
55 trade 55เนาะ
負けか。
เออ อืม สอง เป็น4 damage 9 10 11 12 13ติด taunt อะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าผม buff board มันจะเป็น3 3 3 3 3ตัว9 damage evo อีกเป็น10 11 lethal เลยเนาะ ถ้าเป็นแบบเนี้ย ก็ อันนี้ trade ไป
ずっと見てるよ。
แล้วอันนี้ buff แล้ว evo
舞い踊る。
Luminous Lancer 5 6 7 8 9 10 11 ใช่
敵も壁も貫くぜ。
lethal ละ
まっすぐに貫くぜ。
俺の部も登場よ。
นั่นแหละ คนเริ่มหลังภาคนี้แม่ง โกง
罪は裁かれました。
Nemesis Nemesis เนี่ยเป็น matchup ที่แย่กับฝั่งเราอยู่ มันเคลียร์บอร์ดเก่งอะนะ
雨音は断罪の調べ。あなたとの対話を希望する。
อันเบิร์ดเอากลับไปก่อน โอเคอเมเลียก็โอเค หนึ่งสองสาม ลงไอ้นี่
直進以外はお断り。
curve ต่อไปก็อะไรนะก็ ฝั่งเขาเป็นสาย artifact เนาะ
残念だけど止まらない。
อันนี้ไป
すらも癒します。
まっすぐに。
鋼の忠誠を。
回復を。
มีแมวด้วย แมวติด rush
倒れるわけには
trade ไอตัวนั้น
道がない。
平和を勝ち取る。悲しみを断ち切る。
Trade ทิ้ง แล้วก็อันนี้ ยิงไป
一気に攻める。
まだ許さない。
ต่อมาเป็น curve 4ของฝั่งเขา เขาทำอะไรได้บ้างเลย
私、あなたの先輩です。
ลงจูดี้
射撃軌道演算。初見、歓迎。どうぞよろしく。
我が身を糧に。
เขาเริ่ม fusion artifact แล้วเนาะ ผมจะ ลงเซอร์โคเนียไป buff แล้วตีหน้าเลยก็ได้ แต่ว่า turn หน้าบอร์ดมันจะละลายอะ
知性をもって恐怖を払う。援護。
ผมทำอย่างนี้ดีกว่า
懺悔なさい。
Evo Luminous
迷う者に生の道を。
Magus เอาไว้ ตีหน้าไปแล้วเราไม่ต้อง trade ปล่อยแม่งเอาไว้อะ ทีเนี้ย เวลาตัว Artifact เขาลงบอร์ดมา มันก็จะต้องแบบ ว่าไงดี มันก็จะไม่สามารถ trade เข้ามาหาไอ้ตัว Luminous อันนี้ได้เนาะ Luminous Mage ยิง AOE 3 damage ไม่ตายด้วย มันจะเป็นสภาพเนี่ย โอเค ทีนี้เราทำอะไรต่อได้ เรายังไม่มี Super Evo ผมจั่วด้วยอเมเลียก่อนแล้วกัน
決意よ。白銀に集え。
ถ้าอย่างนั้น
私に続け。
summon พวกนี้มา
援護。
แจก taunt แล้วก็ Evo อเมเลีย
舞い踊る。
お父様、させない。
trade อันนี้
照らします。
ตีหน้า โอเค ทีนี้ยังไงต่อ
私は変わる。より
มีตัวนั้น เสกไอของทำ artifact ตัวใหญ่ได้ แล้วก็ ยังไงต่อ ใบนั้นก็ ฟิวชั่นอีกรอบหนึ่ง
防御を推奨する。まだ背中は遠いけど。
เขาพยายามฟิลตัวฟ้าเก็บไว้เนาะ มีวิธีเอาออกไหมเนี่ย โอเค มีแมวอยู่
涙は見せない。
Turn ต่อไปผมว่าผมลงเจโน่ไปก็น่าจะดีนะ เจโน่ trade 2ตัวนี้
援護。
また明日ですね。
援護。照らします。
壊れたかも。
แล้วก็ตีหน้า เขาจะเคลียร์เจโน่ได้ปะ เขามีวิธีไหนที่จะเคลียร์เจโน่ได้บ้างเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่ยิงตรงๆอ่ะ
閉じた部屋
อ๋อมีซิลเวียนี่หว่า
永遠のゆりかご。
ซิลเวียได้ฮิวด้วย เก่งใช่ไหม
外さない。
希望、対岸、すべて悪とか。
เออ โอ้
私の意味だ。
โอเคณตรงจุดนี้เหรอ ผมลงอันนี้ไปดีกว่า แล้ว
ひらめきの刃。
ซูเปอร์อีโวมัน
プルボワール。
闇を打ちは
แล้วก็ trade
これも定めね。
หลักการเดียวกับไอ้ Luminous Mage เมื่อกี้ แต่ไม่รู้จะได้ผลหรือเปล่าอะนะ ถ้าเกิดว่าเขาลงซิลเวียอีกตัวมาก็นั่นแหละโดนเคลียร์ได้ แต่ต่อให้โดนเคลียร์ได้เนี่ย มันฮิวได้นี่หว่าซิลเวีย ซิลเวียมันฮิวได้ เขา field ตัวอะไรเก็บไว้บ้างแล้วเนี่ย
追いつかせてあげないよ。
มี taunt มี ยิงหมูเนาะ แบบนี้ยัง lethal ไม่ได้แฮะ เพราะว่า ไอ้ อันเบิร์ดอะมันยิงสามอะ อันเบิร์ดยิงสาม lethal ยังไม่ได้ เพราะงั้น ผมอาจจะ ทำอย่างอื่นน่าจะดีกว่า
面をかぶるは王たる騎士。
แล้ว เซอร์โคเนีย
怖いやつは下がってな。
平和を勝ち取る。
ついてこい。
悲しみを断ち切る。
trade
悔いはない。
愚かしい。
แล้วก็ อีโวมัน อีโวมัน
懺悔なさい。
決意の星は見捨てはしない。
ついてこい、ついてこい。
สาม
悲しみを断ち切る。
貫くぜ。
悲しみを断ち切る。
愚かしい。
ประมาณนี้ ครับ เขาต้องมีซิลเวียอีกตัวถึงจะเคลียร์ได้ โอ้มีนั่นก็เคลียร์ได้นี่หว่า
私は変わる。
แต่ต้องสั่ง field เยอะๆหน่อยนะ แต่เขาก็ไม่เหลือ mana พอที่จะลง artifact มา heal แล้ว
射撃軌道演算。恐れない。
Strike artifact โอเค trade ตัวเซอร์โคเนียเราได้ ยังไงต่อ
やるじゃねえか。
ยัง field ได้อีกไหม ยังทำได้อยู่นะ
追いつかれちゃった。
อ่า โอเค
次は必
<laughs> แม่ง แผนเนี่ย ได้ผลเสมอเลยเวลาเจอเนมิซิสอะ
罪は裁かれました。